เมื่อสองปีก่อน แนนกับกลุ่มเพื่อนได้ขับรถไปเที่ยวบ้านสวนของเมย์ เพื่อนสนิทที่อยู่ต่างจังหวัด ตัวบ้านนั้นตั้งอยู่ลึกในสวนผลไม้ เงียบสงบและเต็มไปด้วยต้นไม้สูงทึบ แต่สิ่งที่สะดุดตาของแนนตั้งแต่ลงรถคือศาลไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ในนั้นมีตุ๊กตานางรำหลายตัววางเรียงรายอยู่ พร้อมพวงมาลัยแห้งกรอบแขวนเต็มไปหมด แนนถามเมย์ว่า ศาลนี้ของใคร เมย์ตอบสั้นๆว่า ของเก่าตั้งไว้นานแล้ว ไม่ได้ลบหลู่ก็ไม่มีอะไรหรอก แต่แนนหัวเราะแล้วพูดว่า แบบนี้เรียกศาลเหรอ ตุ๊กตานางรำเหมือนผีเลย <laughs> เธอยังเดินเข้าไปหยิบตุ๊กตานางรำมาหนึ่งตัว แล้วแกล้งหักแขนของตุ๊กตาเล่น ท่ามกลางสายตาเพื่อนที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ คืนนั้นเอง แนนฝันเห็นนางรำคนหนึ่งในชุดสีแดง ยืนอยู่หน้าศาลใต้แสงจันทร์เต็มดวง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า พร้อมแขนที่หักผิดรูป เหมือนกับตุ๊กตาที่แนนแกล้งทำพัง เสียงระนาดดังแผ่วๆลอยมาในความฝัน ก่อนที่นางรำจะพูดด้วยเสียงเย็นเฉียบว่า เจ้าหักแขนตุ๊กตาข้า เจ้าต้องคืนให้ข้า แนนสะดุ้งตื่นกลางดึก ร้องกรี๊ดจนเพื่อนๆต้องวิ่งเข้ามาดู เช้าวันต่อมา เธอมีรอยฟกช้ำตามแขนทั้งสองข้างเหมือนถูกบิดแรง และศาลหน้าบ้าน ตุ๊กตานางรำที่เธอหักถูกวางกลับเข้าที่เรียบร้อย แต่แขนที่หักกลับต่อเหมือนเดิม เหมือนไม่เคยถูกทำลายมาก่อน หลังจากกลับกรุงเทพ แนนเริ่มฝันซ้ำๆถึงนางรำคนนั้นทุกคืน และอาการของเธอแย่ลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เธอแขนหักอย่างไม่มีสาเหตุกลางห้องนอน ทั้งที่ไม่ได้ลื่นล้มหรือโดนอะไรเลย และคืนสุดท้ายก่อนที่แนนจะเสียสติ เธอตะโกนกรีดร้องว่า ข้าขอโทษ ข้าจะคืนแขนให้เจ้า ก่อนที่จะพังประตูวิ่งออกไปในคืนฝนตกหนักและหายตัวไปอย่างลึกลับ จนถึงวันนี้ไม่มีใครพบแนนอีกเลย แต่ศาลไม้หน้าบ้านเมย์มีตุ๊กตานางรำตัวใหม่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว พร้อมแขนที่บิดเบี้ยวผิดรูปเหมือนถูกจับหักก่อนตาย